Morning ครับเพื่อนๆขณะนี้เวลา 3:30 นะครับ <laughs> เล่นน้ำฝนไหมครับ นอนต่อก่อน เดี๋ยวตี 5ว่ากันใหม่ Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 ขณะนี้เวลา 5:30 ครับฝน หยุด ยังไม่หยุดครับ แต่ยังชุ่มฉ่ำเล็กน้อย ไกลๆตรงนู้นมีสายฟ้าแลบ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  เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ไปไหมเนาะ ไม่ได้สาบานกับใครด้วยไม่ต้องกลัวผมไม่ถูกฟ้าผ่าแน่นอน ผมไม่เคยสัญญากับใคร <laughs> ไม่ได้สาบานไว้ครับ เดี๋ยวรู้กันครับ ครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 ครับเช้านี้คุณออกกำลังกายแล้วหรือยังนะครับ ผมป้อมภัสร์พลครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงาน N ครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ ก็ เมื่อเช้านะครับ โอ้โหทางห่างกันแค่10กว่ากิโลเมตร ประมาณ10กิโลครับ บริเวณสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ตกหนักตั้งแต่ตี 3พอมาถึงแยกแครายและตอนนี้เข้ามาซอยลัดตรงงาน23แห้งสนิทเลยครับ มันเกิดอะไรกันเนี่ย โอ้โห แถวนู้นยังชุ่มฉ่ำอยู่เลยครับ มีแค่ แม่น้ำเจ้าพระยาคั่นกลางๆฝนตกกันคนละเขตเลย คนละเมืองเลยครับ <laughs> เมื่อช่วงต้นก็เห็นแล้วนะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำขนาดไหน ทางนี้แห้งสนิทเลยครับ วันนี้วันหยุดครับ วันหยุดราชการ2 วัน แต่ผมก็ยังอยากปั่นไปที่งานอยู่ดีครับไปดูบรรยากาศ สวยๆที่งานครับโอเคครับปั่นอะไรครับ ไม่มีตรง เราก็ทะลุเข้าวัด บัวขวัญ เนี่ยเห็นหลุมๆอย่างนี้ไหมด้านขวา ขับรถมาเร็วยางแตกนะฮะ ผม รถเก่งนะครับยางแตก แสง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 ทั้งซอยครับ เฮ้ย เราไม่ได้มานานขนาดไหนแล้วเนี่ย วัดบัวขวัญพัฒนาขนาดนี้แล้วเหรอโอ้ย เป็นถ้ำแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห โลกมันพัฒนาไวครับ เราก็ลัดเข้าทางจักรยานของเราครับ โอ้โห ถนนของเรา แล้วก็จะไม่มีรถมันยุ่งกับเราครับเพราะรถเข้าไม่ได้ครับ แต่มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ครับหรือ เขาลื้อรั้ว ก็ คนแถวนี้แหละครับ ทำไงได้ครับ ถ้าเราไม่รักษากฎเกณฑ์กันนะครับ มันใช้แต่กฎกูมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ กูอยากจะลื้อ กูอยากจะจอดมอเตอร์ไซค์กูอยากจะมอเตอร์ไซค์มาวิ่ง เนี่ยครับ เอาไว้นะครับชีวิตดำเนินต่อไปครับ น้องหมาหลบพี่หน่อยอย่าขวางถนนมันนอนเลยมันไม่สนใจ ปล่อยเขาเจ้าถิ่น อ่ะไปของเราต่อครับถนนคุ้นเคย นี่ครับวัดบัวขวัญอารามหลวง ด้านหน้าเป็นเขาแล้วครับ ครั้งก่อนเป็นบันได พอแวบไปทีอ้าวมีบันไดเลื่อนแล้ว เข้าโบสถ์ โลกพัฒนาไวครับ วัดบัวขวัญมีตลาดน้ำด้วยนะครับเขาขุดสระแล้วก็ทำเป็นตลาดน้ำ เจอโควิดสงสัยไม่ได้เปิดแล้วครับล้างไปแล้วครับ เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ แต่ผมก็ไม่ได้มาเลยตั้งแต่โควิด คงปิดยาว อ่ะ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังมีทั้งน้องไก่และก็เด็กวิ่งข้าม ผมไม่ได้มองกล้องนะครับ มองแต่ทางครับแว่นมันแค่อำพรางครับเหมือนจะมองกล้องตลอด ตรงเมืองนี้นะครับ เคยเกิดไฟไหม้ครับ เพราะเห็นไหม มันลกสูงขนาดนั้นโอ้โหเกือบไหม้หมู่บ้านอ่ะรถดับเพลิงมาเพียบเลยวันนั้น ผมก็มาปั่นมาพี่หมาหลบหมาหลบพี่หล่อมากเฮ้ย ไม่ต้องไล่หรอก วิ่งวิ่งมาวิ่งมามา ชอบมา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  อย่าไปกลัวมันครับเราก็ทำตัวปกติมันก็จะไม่ทำอะไรเรา <laughs> อย่าไปกลัวมัน ถ้าคุณไม่เอื้อเราก็ปล่อยมันอยากวิ่งวิ่งไป เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเอง <laughs> หมามันจะกัดเราไม่ได้ครับ เพราะว่ามันต้องเอียงคอกัด ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรายกขาถีบมันมันจะงับเรา เพราะว่ามันเป็นแนวปากมันพอดี ปั่นปลอดภัยครับ ไม่ได้เจอพี่ๆเขาไหม ไม่เจอเราก็ไปทางของเราต่อครับ <laughs> บอกเทคนิคเลยนะครับหมาเห่าไล่อย่าไปกลัวมัน ไม่ต้องไปทำอะไรถ้าเบรกปุ๊บมันวิ่งหนีเลย <laughs> แต่ถ้าอยู่หลายตัวก็ต้องระวังครับโดนหลุดง่ายๆ เอาว่าปลอดภัยครับ ผิดกันเลยครับ ทางย่านหลังฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานับแต่สะพานพระนั่งเกล้าฝนตกครับเมื่อเช้ายังชุ่มฉ่ำอยู่เลยแต่พอข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาแห้งสนิทเลยครับ คนละเมืองกันครับ อากาศดีมากเลยเส้นนี้ ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะ ด้านหน้าก็ประมาณประชาชื่นครับใกล้ๆกับมอธุรกิจบัณฑิตนะฮะอันนี้ก็ซอยสามัคคีครับ คู่ขนานซอยสามัคคีนะครับ เราก็ไปกันต่อ นี่ศูนย์เยาวชนนนท์นะฮะ ศูนย์เยาวชนนนทบุรี โรงเรียน ประจำนะฮะสำหรับการกีฬา อยู่ด้านซ้ายมือ เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปครับไม่มีรถครับ ดูแล้วครับ กล้องมันช้ากว่าผมนะผมหันก่อน ตาผมล็อกแรกตลอดไม่ต้องห่วง และการใช้กล้องเนี้ย ผมก็มันมั่นใจกว่านะเฉพาะผมนะผมเห็นก็ด้านหลังนะมุมกล้องอาจจะมองไม่เห็นด้านหลังผมแต่ผมมองผ่านกล้องไง ผมเห็นเลย ด้านหลังผมมีรถตามหรือไม่ แข็งแรงแล้วครับพี่ เอาว่าปั่นปลอดภัยทุกคนครับผมรับผิดชอบตัวเองได้การถือมือถือถ่ายเซลฟี่แบบนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับอันตรายมาก ผมรับผิดชอบตัวเองนะครับ อย่าทำตามนะครับ พลาดล้ม กระดูกอาจจะหักหรือเอ็นอาจจะขาด นะหรือร้ายแรงก็เสียชีวิตนะครับ แต่นี่ผมก็ safety ของผมนะครับ เห็นข้างหลังตลอดครับใครมาไม่มา โอเคครับ ไปต่อเรื่อยๆเจนนะครับการประปานครหลวงครับ วิสัยทัศน์ของเราคือนี่ ซูมให้ดูใกล้ๆครับเป็นองค์กรสมรรถนะสูงที่ให้บริการงานประปามีธรรมาภิบาลและได้มาตรฐานในระดับสากลภารกิจของเราคือสร้างการเติบโตและความยั่งยืนขององค์กร ดำเนินการตามแผนน้ำประปาปลอดภัยขององค์การอนามัยโลกหรือที่เรียกว่า WHO นะครับด้วยการพัฒนาระบบน้ำดิบ ผลิตจ่ายให้มีเสถียรภาพพัฒนางานประปาอย่างมืออาชีพให้ตอบสนองความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนได้มีน้ำประปาใช้ทั่วหน้านะครับค่านิยมเราคือมุ่งมั่นพัฒนาตนพัฒนางานบริการสังคมด้วยความโปร่งใสและใส่ใจคุณภาพนะครับนี่สนใจก็ call center ของเราเบอร์ 1125 นะครับแล้วก็เว็บไซต์คือ www.mwa.co.th นะครับมีช่องทางนะครับทั้ง Facebook Twitter Instagram Line และ YouTube ที่ @mwa Thailand นะครับนี่โอเคครับ ไกลๆด้านนู้นนะครับกำลังสร้างอาคาร100 ปีการประปาไทยนะครับยังใกล้ๆจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะเปิดให้ใช้พื้นที่จอดรถอาคารจอดรถ200 คันก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยไร้วิกฤตครับ ปึ๊บ วันหยุดเราก็มาทำงานสวัสดีครับสวัสดีครับไปครับน้อง <laughs> เราก็ไปของเรา แข็งแรงแข็งแรงครับ <laughs> เข้าไปหน่อยแวบ ไปไหว้พระแม่หน่อยวบ นี่เขตของห้ามครับ เราก็เหมือนเดิมครับ มานมัสการพระแม่ธรณีนะฮะ โรงงานผลิตน้ำบางเขนนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดการประปากรุงเทพเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2457 ได้พระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ขอให้น้ำใสอันจะหลั่งไหลจากประปานี้จงเป็นเครื่องประหารสรรพโรคร้ายที่จะเบียดเบียนให้ร้ายแก่ประชาชนผู้เป็นประสงค์นิกรของเราขอให้น้ำอันที่ได้รับพรแล้วโดยพระสงฆ์ได้สวดมนต์และโดยเราตั้งใจให้พรจงบันดาลให้เป็นน้ำมนต์ทำให้ประชาชนมีความสุขสวัสดิ์ผ่องแผ้วเจริญทั่วทุกตัวคนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระราชดำรัสของ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ครับ นะฮะขนลุกไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำประปาสะอาดครับมั่นใจฮะ นะฮะแล้วก็ เป็นร.6ท่านก็ให้พรเหมือนกันนะฮะให้เป็นน้ำมนต์นะครับทำให้ประชาชนมีความสุขสวัสดิ์นะครับ นะฮะแล้วก็ เป็นเครื่องประหัตประหารสรรพโรคร้ายที่จะเบียดเบียนให้ร้ายแก่ประชาชนโอ้นะฮะโอ้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้เช่นกันนะครับ ครับวันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2564 นะครับวันพฤหัสบดีคู่กับสีส้มนะครับ แม่ครับผมจะเป็นคนดีผมให้สัญญาครับผมจะเป็นคนดีนะครับผมจะเป็นคนดีครับสัญญาครับ อากาศดีมากครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมขี่มันกลางถนนเลยครับถนนเส้นนี้ผมคุมครับวันนี้วันหยุดครับไม่มีรถเข้าออกแน่นอน <laughs> ตรงไปก็ตันครับออกไม่ได้ <laughs> แล้วก็จะขับมาเพื่ออะไร มีแต่ผมเท่านั้นแหละครับที่จะขับมา <laughs> กลางถนนจริงๆนะครับเนี่ย พระอาทิตย์ไม่เห็นแน่นอนครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับไปที่อื่น <laughs> ติดกันเลย ด้านนู้นฝนตกหนักมากเลย จะหาเหยี่ยวแดงตัวละ200,000แถวนี้ สงสัยวันนี้ฟ้าไม่เปิดครับผมไม่เห็นน้องเหยี่ยวนะครับ อาใจไปก่อน ของ พนักงานแถวนี้ครับผู้ปฏิบัติงานแถวนี้ ไม่ได้เรียบรับเสมอไปนะครับเราก็ไปทางของเรา วันนี้ไม่เละครับเมื่อวานโคลนเยอะมาก <laughs> ลื่นมาก หล่อและลื่น ผมต้องชมมาครับนี่ศูนย์ราชการเราอยู่ด้าน ขวามือครับ อากาศสดชื่นครับ เหมือนขี่รอบอ่างเก็บน้ำจริงๆมันไม่ใช่อ่างเก็บน้ำครับมันเป็นบ่อตกตะกอน กระบวนการการผลิตน้ำครั้งสุดท้ายของการประปานะเป็นตะกอนก็จะเดินลงที่บ่อนี้นะ มีเรือดูตะกอนไกลๆด้านโน้นนี่ เละมากเห็นไหมโคลน อย่างเละเลย เหยี่ยวแดงวันนี้ตัวละ200,000ไม่เห็นนะครับ <laughs> ปั่นจิ๊บกันต่อ นี่ไงครับ นี่ครับเลือดดูดตะกอน ดูดไปเรื่อยๆครับ ตะกอนมันเยอะครับ ก็ผลิตน้ำวันละ3 ล้านคิวอะครับ <laughs> 3 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ หรือ 3,000 ล้านลิตร ว้าว <laughs> ต่อวันครับ <laughs> นะครับตะกอนก็ต้องเยอะเป็นธรรมดาก้อนๆแล้วลงไปนี่แช่โคลน <laughs> จมมิดหัวเลย ว่ายโคลนนี่มันคงเหนื่อยว่ายน้ำนะครับ <laughs> อ่ะใกล้ถึงจุด morning talk กันแล้ว Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพฤหัสบดีที่ 21 ตุลาคม 2564 วันพฤหัสบดีคู่กับสีส้มครับนี่ เช้านี้คุณออกกำลังกายหรือยังนะครับพบกับผมนะครับป้อมพัฒพลนะครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงาน N ครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนี่ วันนี้วันหยุดราชการนะครับ จริงก็ไม่หยุดแล้วครับก็มาทำงานนะครับ standby ไว้ก่อนนะฮะ เผื่อเกิดอะไรขึ้นก็จะได้สื่อสารกันทันนะฮะ เปิดใจให้ความร่วมมือแล้วก็ ไม่งดการสื่อสารนะครับ เราก็จะทำงานได้ราบรื่นขึ้น ข้างหน้าของผมคือศูนย์ราชการนะครับ แถวบ้านผมนี่ข้ามสะพานพระนั่งเกล้าไปครับฝนตกตั้งแต่ตี 3เลยเมื่อกี้ก็ยังไม่หยุดปั่นมาเรื่อยๆพอข้ามสะพานพระนั่งเกล้าเสร็จเฮ้ยไม่มีฝนเลยว่ะถนนแห้งสนิทเลย <laughs> ฝนตกไม่ทั่วฟ้าจริงๆด้วย ให้ฟังเสียงธรรมชาติไหมครับนกร้องเพราะครับ ใครครับ พี่ชัยยุทธป่ะ เฮ้ยรถก็สวนมาหนึ่งคันฮ่ารถก็สวนมาหนึ่งคันครับ ไม่ใช่ครับนึกว่าพี่ชัยยุทธ <laughs> แข็งแรงแข็งแรงครับนึกว่าพี่ชัยยุทธ <laughs> อยู่ เนี่ย เหมือนเดิมเลย นี่ให้ดูอะไร ผมจะดูอะไรนี่ด้านนู้น สังเกตว่ามีนกอยู่เป็นร้อยตัวเลยใช่ไหมครับ แล้วแพลนกลับมา ที่บ่อนี้ เฮ้ย ทำไมอ่ะ อยู่ตัวเดียว เฮ้ยมันเป็นจ่าฝูงหรือเปล่าหรือมันไม่มีเพื่อนคบครับ ดูดิครับผมก็เจอมันอยู่ตรงนี้ตัวเดียวหลายวันแล้วสังเกต ไม่มีใครอยู่เลยทั้งบ่อมีอยู่ตัวเดียวหรือเขาป่วยหรือเขาไม่สบายหรือว่าบ่อนี้ค่าคลองห้ามใครยุ่ง ดูเห็นไหม แปลกดี ข้าอยู่ตัวคนเดียว ข้าเป็นโสดตรงนั้นอยู่เป็นกลุ่มแปลกดี คุณคิดว่านกตัวนี้มันเป็นจ่าฝูง หรือมันไม่สบายครับหรือมันไม่มีเพื่อนคบครับ น่าคิดน่าคิดน่าคิดไปต่อก็ปั่นทริปของเราต่อครับนี่ แปลกดีไหม อยากไปไหนไปกันกับสุดหล่อใส่แว่นครับนี่ ทางคูคานะครับ <laughs> ไม่ใช่ง่ายๆนะครับนี่ลาดก็เละครับโคลนทั้งนั้นเลยครับลื่นครับลื่นครับ หล่อแล้วจะลื่น ปั่นทริปกับผมได้ครับมันจะปลอดภัยกว่าให้ผมล้มเองครับนี่ <laughs> เอ็นก็ขาดยังไม่ได้เย็บเฮ้ยลื่นเว้ยลื่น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  <laughs> ซ้อมขาไปครับ โย่ ความเร็ว <laughs> มองเอง <laughs> เฮ้ยพอลื่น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 ไม่ตกไม่ตก <laughs> งูเห่าก็มีนะครับแถวนี้ <laughs> เคยเห็นเป็นศพงูครับ <laughs> โดนคนงานแถวนี้ตีแหละครับ <laughs> ต้องระวังอย่างเงี้ย เอาละครับเดี๋ยวผมขอเก็บกล้องนะครับจะได้ระเบิดพลังได้เต็มที่ครับ สัก10 รอบโอเคครับ ปั่นปลอดภัยครับ เข้ามาเส้นถนนหลังการประปาทะลุออกนอร์ทปาร์คครับ แน่นอนครับขี่กลางถนนครับไม่มีรถครับไม่ต้องห่วงผมครับ ขี่ไม่ได้เร็วนะครับไปเรื่อยๆครับ ถ้าวันๆกลับมานี่ อยากจะบอกว่า ช่วงวันหยุดช่วงเย็นเนี่ย คนเดินกันเต็มอย่างจัดวิ่งมินิมาราธอนเลยแต่ตอนนี้ ยุคโควิดครับ social distancing ก็ห่างๆกันมา ก็เริ่มมีคนกลับมาออกกำลังกายกันบ้างแล้วครับ ไหนเอ่ย ไม่ใช่พี่โม่งครับ เอาซะหน่อย สวัสดีครับแข็งแรงแรงครับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แข็งแรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแข็งแรงครับ สวัสดีครับ เราก็จะขี่กลางถนนเหมือนเดิมครับมันไม่มีรถครับ ด้านหลังเป็น North Park Place ครับ ใครซื้อได้ต้องมีเงินหลายสิบล้านครับชั้นบนสุดก็หลักร้อยล้านครับเป็นชั้นเดียวที่เป็นเพนท์เฮาส์ครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบใช่ไหมครับสวัสดีครับนี่ชัดเจนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับแหมเสื้อสีเดียวกันนะครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่มาสักหน่อยดีกว่ากลับมาดีกว่าเจอพี่หยันสาขาแรงถ่ายคู่หน่อยพี่มา ถ่ายเดียวให้ พี่เจี๊ยบมาแล้วพี่เจี๊ยบมาแล้วนี่เปิดตัวครับพี่เจี๊ยบครับพร้อมจะปั่นรอบไหนครับระดับ 1,000 เลยไหมครับ BRM นี่พี่เจี๊ยบมาครับแนะนำพี่เจี๊ยบครับนี่อันนี้พี่หันษาครับ
บ๊ายบาย
ถ่ายคู่ครับพี่ จัดให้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  ครับ นึกว่าโดนล้อครับพี่หันษาเกือบโดนล้อแล้ว ไปต่อพี่ เลยพาหลอกเสือหมอบมาเชือดครับ ไหวไหมไหวปะ ไปแล้วหนึ่งคัน ลงเลยครับตรงอย่างเดียวพี่ หลอกมาเชือด ตามรถไฟไม่ทันครับ ผมป้อมพันธนครับสุดหล่อสายแว้นนะครับรับงานเอ็นปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางนะครับวันนี้ผมมากับพี่หรรษากับพี่เจี๊ยบครับอยู่ที่
สวัสดีครับ
ไหนครับพี่
ทุ่งสีกัน
บึงสีกันครับบึงสีกันครับเมืองทองธานีครับโอเคครับ
บึง สีกันโอ้โห มาไกลเนี่ย
มาไกลครับปั่นปลอดภัยครับกลับแล้วครับสวัสดีครับ
ผมมาจากไฟฟ้า
ไปจากไฟฟ้านะครับพี่ครับ พี่ในเขตผมใจมา
ชินเขตสาย6
โอเคบ๊ายบายครับ ตรงร้านโกลเด้นเพชรในหลวงก็เกรงใจ ของกินเผื่อช่วยรอเก้า <laughs> อ่ะ โอเคครับปั่นปลอดภัยครับพี่ๆครับส่งพี่ๆครับวันนี้ผมป้อมพันพลครับรับงานเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นพาพี่สองคนครับพี่เจี๊ยบกับพี่หรรษาไปเที่ยวที่บึงสีกัน <laughs> ไปคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับเราอาจจะไปสำแลครับนี่บ๊ายบายครับพี่ปั่นปลอดภัยครับนี่หล่อมาก ไปต่อทัน แล้วก็ตามไปต่อ สวัสดีครับผมป้อมพันพลครับสุดหล่อใส่แว่นครับรับเงินเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับผมป้อมพันพลครับสุดหล่อใส่แว่นครับรับเงินเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับ เมื่อกี้ก็แยกกับพี่ๆสองคนเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเช้าผมมาจากไซม้าครับ ผ่านทางสะพานพระนั่งเกล้าผ่านแครายเมื่อเช้าฝนตกมากครับเยอะก็ตกจนจัดหนักตอนตี 3จนปลอยๆก็ขับมาไม่เป็นไรเล่นน้ำฝนไปเราก็ชินครับสภาวะจะเป็นยังไงเราก็สู้กับธรรมชาติต่อไปนะครับมันต้องมีภูมิครับคนมันเคยฝันครับถ้าไม่ออกแล้วเดี๋ยวมันหงุดหงิดก็มาเรื่อยพอมาถึงแครายเฮ้ยมันแห้งแห้งแห้ง ถึงกลางวันแห้งสนิทเลยครับ ก็ขับไป จนไปถึงสโมสรราชพฤกษ์ครับเจอแฟนคลับสองท่านครับ คือพี่หรรษากับพี่เจี๊ยบครับ ก็เลยบอกว่าพี่ วันนี้ผมหยุด อยากไปไหนไกลไหม ผมเขาถามน้องป้อมจะไปไหนอ่ะ ผมว่าผมจะไป บึงสีกัน พี่บอกเฮ้ยไม่มีเคยได้ยินทุ่งสีกัน มันมีพี่สวยมากอยากไปไหมเฮ้ยพี่ต้องไป8 โมงพี่ต้องไปละพี่เจี๊ยบบอกพี่ติดธุระงั้นวันหลังก็ได้พี่เสร็จแล้วผมก็ปั่นกับพี่หรรษาพอออกรถได้แป๊บหนึ่งพี่เจี๊ยบตามมายอมไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยก็ไปกัน3 คนครับก็พาพี่เขาลัดเลาะ ผ่านทาง ชุมชนอยู่และรวยครับไปถ่ายรูปกันหน่อย แล้วเราก็ไปต่อ ไปที่ เขตดอนเมืองครับเขตดอนเมืองแล้วก็ทะลุวาร์ปไปโผล่ที่ ถ้ำค้างคาวครับ <laughs> แล้วก็ไปต่อที่บึงสีกันครับ พี่เจี๊ยบก็เลยแล้วก็กลับขากลับก็เราปั่นเป็นวงกลมครับมาที่ศูนย์ราชการนะครับแล้วก็ แยกย้ายกันที่สโมสรราชพฤกษ์ครับ สนใจบรรยากาศแบบนี้นะครับปั่นแบบนี้นะครับเมื่อเช้าหลอกพาพี่เขาไปปั่นได้อีก20 กิโลไปอ้อมเล่นๆ20 กิโลผมก็เสร็จภารกิจแล้วผมก็แวะตลาดเหมือนเดิมครับเดี๋ยวซื้อของกลับไปทานอาหารที่มีประโยชน์ทานที่บ้านต่อแล้วก็พักผ่อนร่างกาย วันนี้มันหยุดแต่อยากมาครับ เราต้องไม่หยุดครับโควิดไม่หยุดเราก็ต้องห้ามหยุดทุกกรณีครับจำไว้นะครับการห้ามตกทุกกรณีนะครับเพื่อนๆยังหลักหมื่นอยู่นะครับอย่าไว้ใจนะครับ2 เข็มก็เป็นได้นะครับ รักทุกคนออกกำลังกายบ้างนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมทานอาหารเช้าด้วยครับกาแฟแก้วเดียวเอาคุณไม่อยู่นะครับแข็งแรงแรงปลอดภัยเลยทุกท่านครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ กำลังไปวันนี้ก็เลยมาตลาดสายครับปรากฏว่า ได้ครับได้ข้าวมันไก่มากล่องหนึ่งได้หมูฝอยครับข้าวเหนียวหมดแล้วน้ำส้มเอามา อย่างอื่นก็ตลาดวายธรรมดาครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปหาข้าวเหนียวร้านข้างหน้าครับโอเคครับปั่นปลอดภัยครับทานอาหารมงคลครับลาบครับเล่นแต่เช้าเลย <laughs> ร้อนๆครับลาบนี่ยังไม่พอครับมันต้องเติมครับได้ข้าวเหนียวแล้วแต่อยากกินอาหารมงคลครับลาบครับนี่ ไม่เผ็ดมากนะพี่ <laughs> นี่ถั่วคั่วใหม่ๆร้านที่เขาปังตลอดอะไรบ้างนะครับก็ไปตลาดช้าครับมันก็วายครับก็หมูฝอยได้มานะครับก็เหลืออยู่แค่นี้ครับก็เหมามานะครับข้าวเหนียวไปซื้ออีกร้านหนึ่งนะครับ เรามี ข้าวมันไก่ครับและเรามีอาหารมงคลครับ ลาบครับลาบลาบลาบจะได้โชคดีโชคดีนะครับและน้ำส้มครับเติมวิตามินซีเข้าไปอัดวิตามินซีเข้าไปยิ่งกว่า Boost Up ครับโอเคครับอย่าลืมทานอาหารเช้านะครับออกกำลังกายและทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์นะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงปลอดภัยไร้ขุยทุกท่านครับด้วยความปรารถนาดีจากผมสุดหล่อสายแว้นนะครับป้อมพัดพลสุดหล่อสายแว้นครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ